กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะกว่าผลการแข่งขันเสียอีกสำหรับการหายตัวไปขี้ของเอริกไดเออร์ระหว่างเกมคาราบาวคัพที่สเปอร์เสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่ไก่เดือยทองจะแม่นจุดโทษกว่าเอาชนะไปได้ประเด็นดังกล่าวนะครับมีการพูดถึงแซวกันเยอะตามโลกโซเชียลแต่เพราะว่าโตๆกันแล้วไม่ใช่เด็กที่จะมานั่งล้อไดเออร์ขี้แตกไดเออร์ขี้แตกแต่ที่แซวเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเชิงยกย่องแบบขำขันเสียด้วยซ้ำเพราะเกมนัดที่ผ่านมานะครับไดเออร์เล่นได้โคตรเด่นและทุ่มเทสุดๆซึ่งหลังจบเกมนะครับเจ้าตัวก็ยังโพสต์แซวตัวเองเรื่องวิ่งออกจากสนามไปขี้อีกด้วยซึ่งวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าของเรานะครับจะขออธิบายว่าถ้าเกิดนักฟุตบอลปวดท้องขี้ระหว่างการแข่งขันมันมีวิธีไหนบ้างและแบบไหนน่าจะ work ที่สุดเริ่มจากวิธีแรกปวดขี้และขอเปลี่ยนตัววิธีนี้น่าจะ work ที่สุดนะครับผมหากสโมสรของคุณกำลังนำห่างอยู่และมีโควต้าเปลี่ยนตัวเหลือคู่แข่งไม่ใช่ยักษ์ใหญ่ที่มีศักยภาพมากพอจะพลิกกลับมาได้เพราะสมมุติยกตัวอย่างว่าเป็นแมนยูเจอกับลิเวอร์พูลอยู่บรูโน่แฟร์นันเดสเกิดปวดขี้ขึ้นมาและขอเปลี่ยนตัวตอนที่ผีแดงนำอยู่ สองหนึ่ง ตัวสำรองที่จะลงมาแทนแม่งก็เป็นเจสซี่ลินการ์ดเชื่อได้เลยครับว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีผีแดงนั้นก็มีสิทธิ์โดนหงแดงบุกขยโยกแซงชนะไปได้เลยด้วยซ้ำดังนั้นหากจะใช้วิธีนี้นะครับก็ต้องดูด้วยว่าคู่แข่งเป็นใครสกอร์ห่างเท่าไหร่เหลือเวลามากแค่ไหนตัวสำรองที่จะลงมาแทนนั้นมีศักยภาพมากพอหรือไม่ที่สำคัญคือจะทำให้แท็กติกของกุนซือเปลี่ยนไปหรือเปล่าซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้นเพราะขนาดปาติดเอวาร่ากับริโอเฟอร์ดินานด์สองตำนานแนวรับของแมนยูยังเคยขอท่านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเปลี่ยนตัวออกสนามมาแล้วนะครับเนื่องจากตอนนั้นข้าศึกบุกแม่งปวดขี้สุดๆครับวิธีที่สองเดินออกไปขี้วิธีนี้ก็ทำอย่างที่เอริกไดเออร์เพิ่งทำในเกมม่วนก่อนนี่แหละครับคนแม่งปวดขี้แม้ทีมโดนนำอยู่แต่มันก็ฝืนธรรมชาติมนุษย์ไม่ไหวต้องขอออกไประบายทัพเสียหน่อยครั้นจะเปลี่ยนตัวก็กลัวรูปเกมจะเสียและไล่มาตามตีเสมอไม่ได้สุดท้ายไดเออร์นะครับตัดสินใจวิ่งรีบวิ่งจูดเข้าไปขี้แต่อาจจะนั่งนานไปหน่อยจนโชเซ่มูรินโญ่ต้องเข้าไปตามซึ่งสุดท้ายไดเออร์นะครับผมก็ตอบแทนความไว้ใจที่น้ำหมูให้ไปขี้ด้วยการซัดจุดโทษในช่วงตัดสินเข้าไปช่วยทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match มาครองได้อีกด้วยซึ่งไอเหตุการณ์แบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นนะครับมันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วอย่างไม่นานมานี้ปี สองพันสิบสาม เจสันพันเชียนก็เคยวิ่งหายไปขี้ในช่วงหนึ่งระหว่างที่เจอกับเอเวอร์ตันหลุยส์ซัวเรสเองก็เคยวิ่งไปขี้ในเกมกระชับมิตรที่ทีมชาติอุรุกวัยเจอกับคาซัคสถานเมื่อปี สองพันสิบสี่ ส่วน สอง ปีที่แล้วเซร์คิโอรามอสแนวรับเรอัลมาดริดก็เคยทำสีหน้าเยเกระหว่างที่เจอเออิบ้าจากนั้นก็เดินไปขออนุญาตโค้ชขี้เฮเรียบร้อยก่อนจะกลับมาเล่นใหม่ วิธีสุดท้ายขี้แม่งในสนามไปเลยวิธีนี้เข้าข่ายต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมไปซะขี้คาสนามให้ไปจบๆซึ่งไอเหตุการณ์ขี้แตกคาสนามในตำนานนะครับมันคงหนีไม่พ้นศึกฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ ที่ประเทศอิตาลีจัดนะครับเกมนั้นอังกฤษเจอกับไอร์แลนด์แกลลี่ลินิเกอร์ตำนานดาวยิงทัพสิงโตคำรามอยู่ๆก็เอาตูดไถพื้นเล่นคลืดคลืด สองสาม ทีก่อนจะลุกขึ้นมาพร้อมกับขี้ที่คาอยู่ที่รูตูดซึ่งต่อมาลินิเกอร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเหตุการณ์นี้ไว้ว่าคือเอ่อตอนนั้นผมรู้สึกปวดขี้มากเลยครับผมไม่รู้ว่าอยู่ดีๆอาการมันมาได้ยังไงโชคดีนะจังหวะนั้นบอลมันตายพอดีผมก็เลยขี้ออกมาแต่มันก็แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็พอได้ปล่อยออกมาเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าโอ้ ขี้มันโล่งออกไปแล้วผมจำได้ชัดเลยว่าตอนนั้นแกรี่สตีเวนเดินเข้ามาถามผมอ่ะมองผมแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมึงมึงโอเคหรือเปล่าอ่ะผมยังจำได้เลยว่าผมหันขึ้นไปมองหน้ามันแล้วก็ถามว่ามึงเอ้ยกูขี้ในสนามมันโอเคไหมล่ะไอ้เหี้ยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นสามวิธีปลดทุกข์หากคุณเกิดปวดขี้ระหว่างการแข่งขันฟุตบอลและตัวคุณล่ะครับคิดว่าวิธีไหนดีที่สุดหากเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับเราสามารถคอมเมนต์กันมาได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ